สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ สวัสดีวันสงกรานต์เพื่อนๆทุกคนนะครับผมพอดีว่าผมไปเจอโพสต์หนึ่งของเพื่อนเวียดนามนะครับที่ เขาทำในลักษณะของการ เก็บ list นะครับหรือว่าสร้าง list building นะครับเก็บอีเมลอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็บวกกับการ offer สินค้าของตัวเองไปด้วยนะครับก็เลย อยากทำเป็นคลิปเก็บทิ้งไว้นะครับเผื่อว่ามีประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้เข้ามาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะอธิบายตั้งแต่ที่ผมไปเจอในส่วนของโพสต์ ของเพื่อนคนนี้นะครับที่เขาโพสต์ใน Facebook นะครับ อันนี้ผมได้แคปไว้ให้ดูแล้วนะครับ ในตัวโพสต์เนี่ยเขาเขียนว่า "Would you like to know how to make $100 per day online without creating your own product, previous experience or technical skills?" นะครับแล้วเขาก็drop ลิงก์ไว้ให้นะครับ mymoneymachineonline.com นะครับแล้วก็ /special free report นะครับ ในลักษณะของลิงก์เขาเนี่ยนะครับเขาจะเป็นประมาณว่าให้เราเข้าไปรับ report ฟรีหรือว่าไกด์ฟรีหรือว่า giveaway อะไรต่างๆ พวกนี้ฟรีนะครับ ยังไม่ได้ขายสักทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ traffic เนี่ยจะมาจากในส่วนของ Facebook Post นะครับก็คือมาจาก หน้า Facebook ของเขาเองนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยอาจจะมาจาก Facebook Group ก็ได้นะครับ มาจาก YouTube ก็ได้นะครับ แต่ว่าจากตัวอย่างเนี่ยคือผมเห็นแค่ที่ Facebook Post ที่เดียวนะครับ ก็เลย สร้างเป็นแผนภาพตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่ ผมหรือว่าคนอื่นๆเห็นโพสต์ของ คุณหลินเนี่ยนะครับ คุณหลินที่เป็นคนเวียดนามเนี่ยนะครับ เขาโพสต์ไว้นะครับ ผมก็คลิกเข้ามาตามลิงก์ที่เขาให้ไว้นะครับ ก็จะเป็นหน้านี้ครับ เป็นหน้า offer page นะครับ หรือว่าหน้า download report เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าจริงเขาเลยนะครับ หน้าจริงเขา เขียนไว้ยังไงครับ "Register below for the free online workshop" นะครับ "Discover my three simple steps to results make 100 bucks per day online without creating your own products, previous experience or technical skill" อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีวิดีโอด้วยนะครับตัวนี้
You don't have to create any product of your own, and you don't even need to have any previous experience, okay? So you will
ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่เขาช่วยบิวเราอีกทีหนึ่งว่า เอ้ย ให้เราเกิดความสนใจอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็จะเขียนลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็น "Watch this webinar to get a clear picture of what you need to do is the right way" นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น bullet clear presentation นะครับ learn from home นะครับ global training นะครับ แล้วก็เป็น knowledge base อะไรต่างๆ พวกนี้ แล้วก็มีแนะนำตัวนิดนึงนะครับตรงนี้ แล้วก็เป็น testimonial ของเขานะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของหน้านี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมี call to action ก็คือ click here to start ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่คลิกตรงนี้นะครับ ก็คลิกข้างล่างตรงนี้ ก็จะเป็น pop up ตัวเดียวกันนะครับ กลับมาในส่วนของแผนภาพเรานิดนึงนะครับ ที่ผมใส่ไว้ก็คือเป็น offer page นะครับ แล้วก็ slash pop up นะครับ ก็จะเป็นแบบที่ผมโชว์เมื่อสักครู่นะครับ หลังจากที่เราอ่านหน้า sale page เคลียร์เรียบร้อยเนี่ยนะครับ เราก็ตัดสินใจนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันฟรีนะครับ ทุกอย่างมันฟรีเราก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับ ในมุมของ user ทั่วไปที่ไม่น่าจะเสียหายอะไรที่เราจะคลิกรับของฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ พอเราคลิกขึ้นมานะครับ ก็จะมาขึ้น pop up ในการเก็บอีเมลของเรานะครับ หรือว่าเป็น lead capture อะไรต่างๆ พวกนี้ Enter your name and email address below to get instant access now while it's still available อะไรประมาณนี้นะครับ ผมกรอกไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ พวกนี้ กรอกไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ get instant access ได้เลยนะครับ เราก็จะถูกส่งมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหน้า confirmation นะครับ หรือว่า congratulation นะครับ ซึ่งในส่วนของหน้า confirm เนี่ยนะครับเขาไม่ได้จบแค่แจ้งว่าได้รับอีเมลเราแล้วส่ง report ไปที่อีเมลเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเขายังมีoption เพิ่มขึ้นมาก็คือเสนอขายสินค้าด้วยนะครับ อันนี้คือหน้า confirmation หรือว่าหน้า congratulation นะครับ เขาบอกว่า Your free guide has just been sent to the email that you provide. It should be arrived shortly in the meantime อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เขาส่งมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในอีเมลผมนี่ครับเขาส่งมาเยอะเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกเนี่ยจะเป็น your shortcut to 10,000 per month free training อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ จากนั้นนะครับเขาก็จะมีวิดีโอบิวเราอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ความยาว 7 นาที
Hi there, it's Miling here and welcome to this special video where I'm going to share with you three simple steps that you can use to automatically generate money right from home using just a laptop and
ครับ
You can make
อันนี้เขากำลังบิวในส่วนของสินค้าเขาอยู่นะครับ
money like this with no previous experience and
build product ที่เขาทำนะครับ
no.
จริงๆ เราสามารถที่จะเอา Product ของคนอื่นมาเสนอขายตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าของเรานะครับ เป็นสินค้า Affiliate ก็ได้นะครับ มาแทรกเข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นเขามี call to action ก็คือ make sure you click here to start ตรงนี้นะครับ เป็น call to action ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาที่แผนภาพอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ confirmation ตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ผมจะ back กลับมานิดนึงนะครับ ในส่วนที่ ระหว่างที่เขาเก็บชื่ออีเมลของเราเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนของการเก็บ lead นะครับ หรือว่าเป็นการสร้าง list สร้างอีเมลของเรา สร้าง traffic source ของเขานั่นเองนะครับ ก็คือ หลังจากที่เขาได้อีเมลเราแล้วเนี่ยเขาจะส่ง welcome email ไปให้เรานะครับ แล้วก็ส่งอีเมล sequence นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3 วัน 7 วัน 5 วัน หรือว่า 30 วันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับ เขาก็จะมีการสร้าง relationship กับ คนในอีเมลของเขานะครับ หลังจากที่เขาสร้างอีเมลสร้าง relationship กับคนในอีเมลของเขาได้เนี่ยนะครับ การที่เขาจะเสนอขายสินค้าในครั้งต่อไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ คนเริ่มไว้เนื้อเชื่อใจเขามากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนที่เข้ามา ดูได้ 3 วัน 4 วันอะไรเงี้ย unsubscription เข้าไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ ออกจากฐานข้อมูลเข้าไปอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคนที่ไม่ออกก็มีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าเขาในระยะยาวอะไรประมาณนี้ นะครับหนึ่งนะครับ ผมอธิบายว่าเขาสามารถที่จะสร้าง Traffic Source ของเขาเองได้ โดยที่ ไม่ต้องไปยิงโฆษณาเพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปยิงโฆษณา Facebook ไม่ต้องไปยิงโฆษณา Google Ads นะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่ เขาเก็บ list ของเราได้นะครับ มาที่หน้า confirmation เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เขาจะส่งเราไปนะครับ ก็คือไปที่หน้า sale page นะครับ เราผ่านการ build มา 2 ส่วนแล้วนะครับ build จากหน้า offer 1นะครับ แล้วก็มา build ในส่วนของหน้า congratulation นะครับ ซึ่งเป็นวิดีโออีกstep หนึ่งนะครับ แล้วก็เรากำลังจะถูก build ในอีกหน้าที่ 3 ก็คือหน้า sale page นะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของ call to action ตรงนี้นะครับ make sure you click here to start เนี่ยนะครับ เราจะถูกส่งมาที่หน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้า sale page หรือว่าหน้าขายสินค้าของเขาเลยนะครับ อันนี้เขา ใส่โปรยไว้ก็คือ my 500 sale method learn how to make money online without previous experience or creating product อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่วิดีโอช่วย
Hi, and welcome to the Little Secret and Big Commission, where you are going to discover the exact three simple steps that I'm using to make money online.
ขาย อันนี้ชื่อวิดีโอคือ Little Secret Big Commission Training นะ Training นะครับ เป็นความลับเล็กๆนะครับ แต่ทำให้เขาได้คอมมิชชั่นที่ก้อนโตอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ ปิดการขายครั้งที่ 1 นะครับ ก็คือ bottom buy ตรงนี้นะครับ 47 เหรียญ แล้วก็โชว์ในส่วนของสกรีนนะครับ สกรีนรายได้นะครับ See some of my real result below อะไรประมาณนี้ครับ Money come rolling in อะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็น อีเมลจาก PayPal นะครับ ที่จ่ายเข้ามาใน Account ของเขานะครับ ทีละ 7 เหรียญ 9 เหรียญนะครับ49 49 เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี Insight นะครับ เซลล์47 เหรียญนะครับ เขาบอกว่าอันนี้เขาได้ 150 เหรียญในแต่ละเซลล์โดยประมาณนะครับ 150 150 buck in a single sale นะครับ อันนี้ได้ 182 เหรียญนะครับใน 1 เซลล์เขาก็จะโชว์เป็น step step ลงมา อันนี้ได้ 854 อะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดการขายอีกรอบหนึ่งนะครับ พวกนี้ แล้วก็มี testimonial นะครับ แล้วก็การันตีนิดนึงนะครับ 7 day money back guarantee นะครับ ถ้าไม่พอใจก็กด refund ได้เลยนะครับ ไม่ถามเหตุผลอะไรประมาณนี้นะครับ คือในกรณีที่นะครับที่เขาส่งเรามาถึงหน้า sale page แล้วนะครับ แล้วเรายังไม่ได้ซื้อเนี่ยนะครับ เราตัดสินใจปิดหน้านั้นออกไปนะครับ เขายังสามารถที่จะมารีวิวเราได้ในอีเมลอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำการสั่งซื้อนะครับ คลิกสั่งซื้อตรงนี้ในหน้านี้ผมคลิกไปเลยแล้วกันนะครับ เราก็จะถูกส่งมาที่หน้า Check Out นะครับ แล้วก็กรอกชื่อแล้วก็ check out จ่ายเงิน PayPal หรือว่ากับบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาก็จะส่งเราไปอีก sequence หนึ่งของอีเมลของเขาอาจจะไป upsell สินค้าตัวที่ 2 ตัวที่ 3 อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีstep ของเขาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อธิบายคร่าวๆนะครับ ในเรื่องของการสร้าง traffic ซึ่งผมมองว่าเราเริ่มสร้าง traffic ตั้งแต่วันนี้น่าจะดีนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ทำอีคอมเมิร์ซมาเนี่ยนะครับ จากการยิงโฆษณาใน Facebook เนี่ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จากคลิกหนึ่ง2บาท 3 บาทเมื่อก่อนนี้นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ละนะครับ หลัก 10 หลักร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ที่คลิกเข้ามาเนี่ยจะสั่งซื้อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ แต่การที่เรามีtraffic เป็นของเราเองเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ control ได้นะครับทำสินค้าตัวเองขายก็ได้ หรือว่าจะหยิบสินค้าของaffiliate มาโปรโมทขายก็ได้เพื่อรับคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ มีข้อสงสัยนะครับ อยาก สอบถามเพิ่มเติมก็คุยกันในกลุ่มได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ